พุทโธให้คุณพ่อโชคดี พุทโธให้คุณแม่โชคดี พุทโธให้ท่านผู้มีพระคุณโชคดี พุทโธ ให้คนที่รู้จักข้าพเจ้าโชคดี พุทโธ ให้คนไทยทั้งปวงโชคดี พุทโธ ให้ มนุษย์ทั้งหลาย ในโลกนี้โชคดี พุทโธ ให้เทวดาทั้งปวงโชคดี พุทโธให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย โชคดี พุทโธ ให้ท่านที่มาในวันนี้โชคดี พุทโธ ให้คุณพ่อโชคดี พุทโธ ให้คุณแม่โชคดี พุทโธ ให้ท่านผู้มีพระคุณโชคดี พุทโธ ให้คนที่รู้จักข้าพเจ้าโชคดี พุทโธ ให้คนไทยทั้งปวงโชคดี พุทโธ ให้มนุษย์ทั้งหลาย ในโลกนี้โชคดี พุทโธ ให้เทวดาทั้งปวงโชคดี พุทโธ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย โชคดี พุทโธ ให้ท่านที่มาใน วันนี้โชคดี พุทโธ ให้คุณพ่อโช คดี พุทโธ ให้คุณแม่โชคดี พุทโธ ให้ท่านผู้มีพระคุณโชคดี พุทโธ ให้คนที่รู้จักข้าพเจ้าโชคดี พุทโธ ให้คนไทยทั้งปวงโชคดี พุทโธ ให้มนุษย์ทั้งหลาย ในโลกนี้โชคดี พุทโธ ให้สัตวดาทั้งปวงโชคดี พุทโธ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย โชคดี พุทโธให้ท่านที่มาใน วันนี้โชคดี พุทโธ ให้คุณพ่อโชคดี พุทโธ ให้คุณแม่โชคดี